สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ช่างโทนมาอีกแล้ววันนี้นะครับ ห่างหายกันไปนานเลยนะครับ ไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยนะครับ ช่วงนี้ก็งานก็ยุ่งๆพอสมควร พอดีวันนี้นะครับ มีการ set up รถเสร็จแล้วนะสัปดาห์นี้เสร็จแล้วหลายๆคันประมาณ 3-4 คันก็ กำลังจะ จัดส่งให้ลูกค้านะครับ วันนี้ คันนี้มันมีความพิเศษนิดนึง ก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังนะครับ ด้านหลัง ของผม คือตอนนี้ที่ผมนั่งอยู่เนี่ยอยู่ในรถมอเตอร์โฮมคันหนึ่ง เป็นรถมอเตอร์โฮมที่ผมมองว่า มันน่าจะเป็น มอเตอร์โฮมรุ่นแรกๆเลยที่ มีเข้ามาอยู่ในประเทศไทย แล้วก็มันเป็นมอเตอร์โฮมจริงๆนะฮะ รูปร่างหน้าตาพื้นที่การใช้สอยอะไรต่างๆเนี่ย ลงตัวสุดๆนะครับ เจ้าตัวนี้จะเห็นว่านะผมนั่งอยู่เนี่ยเบาะข้างคนขับนะครับ มันหมุนได้นะครับ ตัวนี้ก็คือเจ้าเฟียสนะครับมอเตอร์โฮมยี่ห้อเฟียส สัญชาติยุโรปประเทศอะไรไม่รู้จำไม่ได้นะครับ รุ่นอะไร เบลิมา พูดถูกหรือเปล่าไม่รู้ นะเดี๋ยวออกไปดูข้างนอกไปดูป้ายสติกเกอร์ชื่อรุ่นแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะเผื่อจำรุ่นผิดนะครับด้วยคันนี้นะความเป็นมอเตอร์โฮมไซส์ใหญ่เลยนะครับ ยาวมากจากหน้ารถไปท้ายรถเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะมีราวๆ 6-7 เมตรได้นะครับ ประมาณนี้ ส่วนรูปแบบภายในเนี่ย ดูแล้วเนี่ย น่าใช้มากๆ น่าใช้ที่สุด ถือว่าการลงตัวเนี่ย การออกแบบเนี่ยลงตัวมากๆเลยนะครับ คันนี้นะครับช่างโทนได้รับมอบหมายจากพี่เจ้าของรถให้จัดการระบบไฟฟ้าใหม่ จากเดิม มันยังไงอ่ะมันใช้งานไม่ค่อยได้ แล้วก็เขาก็ไป set up มาไว้นานแล้วนะครับ เป็นแบตลิเธียมรุ่นก่อนๆนู้นเลยนานแล้วประมาณ 3-4 ปีได้แล้ว แล้วปัจจุบันมันเริ่มมีปัญหาใช้งานไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ คลิปนี้นะครับช่างโทนก็เลยจะพาไปชมระบบไฟฟ้าที่ช่างโทน set up ให้รถคันนี้นะครับ รวมถึง จะทำการทดสอบด้วยนะครับว่า ระบบพลังงานของคันนี้ที่ช่างโทนใส่เข้าไปเนี่ยนะครับเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตเนี่ยขนาด 15 กิโลวัตต์อาว อินเวอร์เตอร์ขนาด 6,000 วัตต์นะครับ ใช้กับแอร์ Dometic 220 โวลต์นี่เป็นระบบอินเวอร์เตอร์รวมถึงอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆภายในรถเนี่ยจะใช้งานได้ประมาณไหน แต่เบื้องต้นนะครับคลิปนี้จะเป็นการทดสอบ เปิดแอร์เจ้า Dometic 220 โวลต์ที่เป็นระบบอินเวอร์เตอร์ นะครับเปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้านะครับ 9 โมงเช้าพอดีพอดีของวันนี้เลยนะครับ แล้วจะเปิดมันทิ้งไว้แล้วจะ test ดูอีกที เดี๋ยวจะ พาเพื่อนๆมาดูกันด้วยว่าแบต 15 กิโลวัตต์เนี่ยกับ รถมอเตอร์โฮมสเกลเท่านี้กับแอร์ overhead ที่เป็นที่นิยมมากๆกับรถมอเตอร์โฮมก็คือเจ้า Dometic ที่เป็นระบบอินเวอร์เตอร์ไฟฟ้า 220 โวลต์เนี่ย ใช้แบตเตอรี่ 15 กิโลวัตต์อาวเนี่ยจะเปิดใช้งานจริงๆได้กี่ชั่วโมงแต่เราเปิดกลางวันเลยนะครับพอดีรถคันนี้มันจอดอยู่ในอู่แล้วข้างบนมันเป็นร่มเงาอยู่ก็ น่าจะร้อนกว่ากลางคืนนิดนึงนะครับเดี๋ยวเรา test กลางวันเลยเปิดตั้งแต่ 9 โมงเปิดยาวๆไปดูว่า แบตเตอรี่ 15 กิโลวัตต์จะใช้แอร์ตัวนี้ได้กี่ชั่วโมงนะเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปชมภายในของคันนี้รวมถึงภายนอกด้วยเดี๋ยวก็พาไปแนะนำว่า อู่ของช่างโทนตอนนี้ทำอะไรยังไงบ้างนะมีรถกี่คัน เต็มไปหมดนะไปดูภายในของรถคันนี้ก่อนนะครับเป็นครับนี่เราเริ่มต้นจากหน้ารถเลยครับ ชอบอะ ดูดี มันเป็นมอเตอร์โฮมที่สมบูรณ์แบบจริงๆน่าจะเป็นต้นแบบของมอเตอร์โฮมในบ้านเราเลยก็ว่าได้นะครับแต่หลายๆคันก็ยังทำแบบนี้ไม่ได้นะครับที่มันแบบเดินเข้ามาเนี่ย ถึงเบาะคนขับเบาะคนนั่งหมุนกลับมาได้ หลายๆยี่ห้อในเมืองไทยเรายังทำแบบนี้ไม่ได้นะครับก็ยัง based on รถกระบะอยู่นะครับคันนี้นี่ พื้นฐานมัน ไม่แน่ใจว่ามันเป็นรถประเภทไหนนะครับจะว่าเป็นรถตู้ก็น่าจะใช่นะเดี๋ยวข้อมูลผิดพลาดยังไง ขออภัยกันละกันนะครับว่าพื้นฐานมันคือรถอะไรก็ไม่รู้แต่เป็นยี่ห้อเฟียสนะครับ นี่ก็คือด้านหน้านะครับ พอถัดออกมาจากเบาะคนขับนะครับก็จะเป็นโต๊ะนะฮะ นั่งรับประทานอาหารนั่งประชุมนั่งทำงานได้นะฮะ ออกแบบมาดีมากเลยนะครับ แล้วก็ถัดมาอีกฝั่งหนึ่ง ก็เป็นเบาะคนนั่งนะฮะนั่งได้อีกตรงนี้ นะครับ เดินถัดมานะครับนี่ตรงนี้เป็นประตูทางเข้ามาเจอนะครับเข้ามา เข้าขึ้นรถขึ้นมาปุ๊บนี่มาเจอนี่ก่อนเลยนะครับ จะเป็นพวกลิ้นชักต่างๆนะฮะอยู่ตรงนี้นะครับลิ้นชักต่างๆแล้วก็มีอ่างล้างมือก๊อกน้ำนะฮะ นี่ถัดมาทางขวามือนี่เฮ้ยมีเตาอบว่ะ <laughs> ไม่ธรรมดานี่ ทำเบเกอรี่กันได้เลยนะครับมีเตาอบมีเตาแก๊ส ครบถ้วนเลยอ่ะ แจ๋วมากนะครับสำหรับเจ้ามอเตอร์โฮมเฟียสคันนี้นะครับ โหใครได้เป็นเจ้าของนี่โชคดีมากๆราคาไม่เท่าไหร่ ประมาณ4 ล้านกว่าบาทนะ ขยับเข้ามาอีกนิดหนึ่งด้านบนนู่นไมโครเวฟนะครับด้านล่างก็เป็นตู้เย็นแต่ตู้เย็นนี้ เก่ากึกไปหน่อยนะครับเป็นระบบ น่าจะเป็น tier plate นะฮะ ไม่น่าจะใช่คอมเพรสเซอร์ ก็ถือว่าทำความเย็นได้แต่อาจจะเปลืองพลังงานหน่อย อันนี้น่าจะ3ระบบ นะไฟฟ้า12 โวลต์ไฟฟ้า 220 โวลต์แล้วก็แก๊ส คาดว่านะครับ คิดว่าน่าจะใช่ นะ ทีวีมีครบนะฮะมีกล้องวงจรปิดด้วย เวลาในกล้องวงจรปิดมันไม่ตรงนะมัน 15 นาฬิกาตอนนี้เพิ่ง 9 โมงกว่าๆนะครับ นี่ดูดิอันนี้คือเหี่ยงว่ะ ฮะน่าจะเป็นห้องน้ำ โอ้จริงๆครับ เป็นห้องน้ำ โหห้องน้ำมอเตอร์โฮมคันนี้เขา ออกแบบดีมากเลย มีโซนแห้งโซนเปียกนะครับอันนี้ก็เป็นโซนสุขาโซนแห้ง นะครับฮะเฮ้ยใครอยู่ในกระจกหล่อเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ชมตัวเองก็ได้บาย <laughs> นะแล้วก็มีโซนเปียกนี่โซนเปียกอยู่นี่ เนี่ยเปิดไง เป็นกระดุม เนี่ยนะผมก็ยังไม่ได้ลองเปิดเลยเดี๋ยวเปิดของเขาผิดขึ้นมาทำไงเปิดได้แล้ว ปึ๊บนี่หมุนได้ เป็นไงเล่า นี่ โซนเปียกอยู่นี่ ห้องอาบน้ำเหมือนแคปซูลเลยว่ะ ก็โอเคอยู่นะ ใช้ได้เลย พอปิดฝาปุ๊บนี่ shower อยู่นี่ ก๊อกน้ำ shower อยู่ตรงนี้ เป็นอะไรที่แบบเฮ้ยลงตัว นะมีโซนเปียกโซนแห้งนะฮะ อันนี้โซนแห้งอันนี้โซนเปียก อันนี้ก็ นะอ่างล้างหน้าล้างมือล้างตาอะไรก็ว่ากันไป นะเดี๋ยวปิดก่อนเดี๋ยวไปตรงอื่นต่อ อันนี้ภายในของเขาประมาณนี้ นะครับ มี จุดพัดลมระบายอากาศด้านบน สวยงามอยากมีตังค์ซื้อสักคัน ทำงานอีกสัก10 ปี <laughs> ครับนี้ไปด้านท้ายนะครับด้านท้าย ก็จะเป็นที่นอนครับ ก็ตรงนี้ก็จะนอนได้ประมาณ2ท่านนะครับ ก็จะมีไฟบนหัวเตียงนะครับ อันนี้บรรยากาศเรียวๆเลยของพี่เจ้าของรถเขา เซตไว้อย่างนี้ก็ตามเดิมเราทำระบบไฟนะครับเราไม่ได้ทำรถนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะพาไปดูด้านหลังนะข้อดีของไอ้เตียงรุ่นนี้ไอ้รถรุ่นนี้เตียงตรงเนี้ยมันปรับระดับได้นะครับ มันยกขึ้นได้ยกขึ้นได้ปื๊ดตรงนี้น่าจะสุดแล้วล่ะ แล้วก็เอาลงได้ปื๊บมาถึงตรงนี้เลยนะมันยกขึ้นยกลงได้ที่นอนปรับได้ตามใจชอบ แล้วใต้ที่นอนตรงนี้มันเป็นที่เก็บของอยู่ข้างหลัง นะอันนี้ก็บรรยากาศภายในรถประมาณนี้นะครับ ด้านบนก็จะมีช่องเก็บของอะไรต่างๆ เต็มไปหมดนะฮะตอนนี้ผมเปิดแอร์อยู่ นะครับเปิดเจ้า Dometic ตัวนี้อยู่นะครับเป็นระบบอินเวอร์เตอร์ปรับอุณหภูมิไว้ที่ 25 องศาเซลเซียสนะครับเปิดทิ้งไว้นะตั้งแต่ 9 โมงเช้าเดี๋ยวเราจะลองดูว่ามัน จะเปิดได้สักกี่ชั่วโมงนะครับพอดีพี่เจ้าของรถเขาให้ test ให้ ก็จัดให้ครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกัน ออกกันไปสดๆเลย โอ้โห สว่างคาตา เผลอแป๊บเดียวเช้าแล้วเหรอเนี่ย นี่ก็คือเจ้าภายนอกนะครับ ภายนอกของคันนี้นะฮะ ตกลงมันจะรุ่นอะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ยไมริโอนะ อ่านถูกก็ป่ะไม่รู้ไมริโอ243นะครับดูด้านท้ายนะครับ นี่ยี่ห้อมันยี่ห้อรุ่นมัน เบนิมานะ น่าจะอ่านไม่ผิดนะฮะ นี่ครับค่ายเราครับโทนี่บ็อกนะครับ เดี๋ยวดูชุดวางแบตเตอรี่นะฮะก่อนจะดูชุดแบตเตอรี่ดู รอบๆตัวรถก่อนนะครับ เนี่ยตัวมอเตอร์โฮมคันนี้เนี่ยดูนะครับเป็นสเกลใหญ่เลยบิ๊กเบิ้มเลยนะครับ จากหัวรถมาท้ายรถนี่น่าจะมีราวๆ6 เมตรได้นะ6 เมตรหน่อยๆ ถือว่ายาวเอาเรื่อง น่าจะขับลำบากอยู่เหมือนกันนะ ในถนนเมืองไทยเราเนี่ย เดี๋ยวดูเราก็ดูรอบๆรถประมาณนี้นะครับ ปึ๊บมา ก็สวยงามดีนะครับคันนี้ใช้ได้เลยนะครับ แจ๋วเลยแหละ เดี๋ยวดูช่องเก็บ ระบบไฟฟ้าแบตเตอรี่นะครับ ว่าคันนี้ช่างโทนเซตไว้ยังไงบ้างนะอยู่ด้านท้ายเลย นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิด ทั้งสองด้านเพื่อเอาแสงก่อนนะ เปิดด้านนี้ด้วย เปิดไว้ก่อนเปิดไว้ก่อน เดี๋ยวเราเข้าไปดู ตัวระบบไฟฟ้าที่ช่างโทน set up ไว้ให้ นะครับ ของเดิมนะครับเขาจะอยู่อีกที่หนึ่งแต่ตอนนี้ผมเซตไว้ให้ด้านท้ายนะครับ ก็ balance น้ำหนัก ให้มันอยู่ระหว่างกลางพอดีนะครับ แต่ก็อาจจะย้วยๆนิดนึง นะครับ เพราะว่า ไม่น่าจะย้วยเท่าไหร่นะเพราะแบตอยู่ตรงนี้นะล้ออยู่ตรงนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับ เพลาขับไอคาน ด้าน ตรงกลางรถพอดีนะครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาเรื่อง balance น้ำหนัก นะครับ ตัวแบตเตอรี่ด้านล่างนะครับ เป็นลิเธียมไอรอนฟอสเฟตนะครับ ขนาด ตัวนี้ 15 กิโลวัตต์อาวนะฮะ by Tony Box นะครับ ลงด้วย กล่องโลหะนะครับพ่น powder coat สวยงามนะครับ ตัวอินเวอร์เตอร์เองนะฮะ ขนาด 6,000 วัตต์นะฮะเต็มๆ ตัวนี้เลือกใช้ของ Lux Power นะครับ ตัวนี้เกรดดีมากนะครับ ฟังก์ชันอะไรต่างๆ สุดยอดมากนะฮะตั้งการชาร์จอะไรต่างๆนะ รวมถึง Input AC นะฮะมีตัว MPPT นะฮะถึง 2 string นะครับ แล้วก็AC Input ก็มีอยู่ 2 Input นะครับ นี่เรา มีตัว Input ที่เป็น Generator แยกต่างหากนะครับ แล้วก็เป็น AC Input แยกต่างหากนะ ระบบไฟของคันนี้เนี่ยเสียบไฟ AC เข้าเนี่ย ได้ 2 แหล่งจ่ายนะครับ แหล่งจ่ายที่ 1 ก็คือปลั๊ก power plug 210 โวลต์นะปลั๊กตามบ้านทั่วไป 1 จุดนะครับ กับอีก 1 จุดก็คือ จุดช่องรับเครื่องปั่นไฟตรงนี้นะครับ จูนการชาร์จแยกอิสระ ชาร์จไฟบ้านก็อีกระดับหนึ่ง ชาร์จ generator ก็อีกระดับหนึ่ง สามารถปรับ แยก จากกันได้อิสระ อันนี้คือจุดเด่นของเจ้าอินเวอร์เตอร์ตัวนี้เลยนะครับ แล้วเพิ่มเติมนะฮะพี่เจ้าของรถต้องการให้มีระบบชาร์จด้วยไดชาร์จรถยนต์นะครับ เราก็จะติดตั้ง DC to DC นะครับ set up ให้เป็นระบบ 48 โวลต์นะครับ เราก็จะมี Breaker Protection นะครับสำหรับระบบชาร์จที่เป็นระบบ 48 โวลต์ด้วยนะฮะ โซลาร์เซลล์คันนี้ไม่มีนะครับ ไม่ได้ใส่โซลาร์เซลล์ ระบบชาร์จไฟ บ้าน ไฟรถ แล้วก็ generator นะสามแหล่งจ่ายพอละนะแค่นี้ก็เหลือๆนะครับนี่คือตัวระบบไฟที่ช่างโทน set up ให้ เป็นแบบ compact size ง่ายๆนะครับ เหมาะกับพวกรถมอเตอร์โฮม สเกลใหญ่ๆ ประมาณนี้นะครับ แต่นี่ยังไม่เสร็จดีนะครับ เดี๋ยวเราเหลือทำตัว ฉากล็อกแบตเตอรี่อีกทีหนึ่งก็เรียบร้อย แล้วก็จะมี เฟรมกั้นตรงนี้อีกอันหนึ่งก็จบส่งงานได้นะครับ เดี๋ยวก็ค่อยๆเก็บรายละเอียดอีกนิดนึงพรุ่งนี้ก็จะส่งงานให้พี่เจ้าของรถนะฮะอันนี้ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับเจ้าตัว ระบบไฟของ มอเตอร์โฮมไซส์ใหญ่ๆ ขนาดนี้นะครับ ทำมาจากไหนไม่สำคัญนะครับ แต่จบที่ช่างโทนแน่นอน confirm ครับ สเกลนี้รุ่นนี้นะระบบไฟนี้ ใช้ได้ อีก 5 ปีเป็นอย่างน้อยนะฮะไม่ต่ำกว่า 5 ปี ชิวๆนะ แต่ตอนนี้นะครับ งานของช่างโทนก็ พอสมควรเหมือนกันนะฮะก็พอสมควร <laughs> แต่ก็เสร็จไปแล้วหลายคันนะฮะคันนี้ก็เสร็จเรียบร้อย ตัวนี้ก็จะเป็น มิซูนะครับปาเจโร่ นะฮะวางแอร์ภายใน เดี๋ยวทำคลิป แยกต่างหาก นะครับคันโน้นก็จะเป็นมอเตอร์โฮม จากค่ายตี้มอเตอร์โฮมนะครับ ก็ออกมาใหม่ๆเลยก็ รื้อระบบไฟทิ้งเลย <laughs> เซตใหม่นะฮะคันนี้เซตใหม่เลย นะครับ แล้วก็ถัดมาอันนี้ก็จะเป็นปาเจโร่ ติดแอร์หลังคา แต่ดูอะไรดูติดเท่ไหมติดกับหัวกับหางไม่ใช่อะไรครับ พื้นที่จำกัดนะ แล้วก็ยังมีพวกรถตู้อะไรต่างๆ เราก็ยังมี setup นะครับรวมถึง Avenger Box อันนี้เราก็ขึ้นงานอยู่นะครับแล้วด้านท้ายสุดนู้นเลยนะครับ รถ mobile ของช่างโทนเองนะฮะ รถโทนี่บ็อก RV Power นะครับ ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะเตรียม สวัสดีตอนเช้าครับเพื่อนๆครับ จากเมื่อวานที่เราทำการทดสอบเปิดแอร์ Dometic Inverter ไว้ในรถมอเตอร์โฮมนะครับ เจ้าเบนิมานะครับ วันนี้ตอนเช้าอีกวันหนึ่งแล้วนะเวลา 9 โมงครึ่ง เวลาก็ผ่านไป 24 ชั่วโมงเต็มๆ เดี๋ยวเราจะไปตามผลดูครับว่าระบบไฟฟ้าที่ช่างโทนลงไว้ให้ 15 กิโลวัตต์อาวเนี่ย เปิดแอร์มาแล้ว 24 ชั่วโมงเนี่ย แบตเตอรี่จะเหลืออยู่เท่าไหร่หมดหรือยัง นะครับ แต่เมื่อเช้าก่อนจะทำคลิปเราก็ไป survey แล้วมันยังอยู่ดีมีสุขอยู่ เดี๋ยวเราตามไปดูกันนะครับ ตอนนี้ช่างโทนอยู่หน้าบริษัทนะครับนี่บริษัท ชื่อโทนี่บ็อก จำกัดนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เป็นออฟฟิศของผมอู่อยู่ตรงโน้น เดี๋ยวเราไปดูที่อู่กัน นะครับ ไปกันดีกว่า เดี๋ยวเราเดินไปดู นะครับ นี่พี่เบิ้มของผมเองนะครับ เป็นรถ mobile กำลังซุ่มทำอยู่ ยังไม่เสร็จใกล้ละนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูผล อันนี้ก็รถลูกค้าท่านหนึ่งเป็น Avenger Box นะฮะ เรามาเจอเป้าหมายของเรานะครับเบนิมาครับ ไปเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ว่า ตอนนี้ยังเปิดแอร์อยู่ แบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่ ป๊าบเข้ามา โอ้ย อากาศเย็นสบาย สดชื่นสดชื่น แอร์ยังทำงานอยู่ ระบบทุกอย่างยังทำงานอยู่ตามปกติ เดี๋ยวเราไปดู ระดับแบตเตอรี่ของเราก่อนเหลือเท่าไหร่ ปึ๊บ แบตเตอรี่เราเหลืออยู่ 51% เปิดแอร์มา 24 ชั่วโมง หมดแบตเตอรี่ไปครึ่งเดียว อ้าว ถ้าอย่างนั้นแบตเตอรี่ไซส์นี้นะครับ มอเตอร์โฮม สเกลใหญ่ๆแบบนี้ ระบบไฟของช่างโทนขนาด 15-16 กิโลวัตต์อาวเนี่ย นอนได้ 2 คืน สบายๆเลยนะครับ นอนได้ 2 คืนแน่นอน เพราะ 1 คืนเนี่ย24 ชั่วโมงเต็มๆเลยนะ เปิดต่อเนื่องตั้งแต่ 9 โมงเช้าของอีก 1 วัน จนมาถึง 9 โมงเช้าของอีก 1 วัน 24 ชั่วโมง หมดแบตเตอรี่ไป ประมาณ 50% นะครับตอนนี้เหลืออยู่ 51% โอ้ก็ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ สำหรับระบบไฟที่ช่างโทน set up ให้เดี๋ยว นะ เราไป คุยกันท้ายคลิปนะครับ ใช้ได้เลยสำหรับคันนี้ระบบไฟขนาดนี้ เหมาะสมสุดๆนะครับเดี๋ยวขอไปคุยกันท้ายคลิปเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์โฆษณางานกันเล็กน้อยนะครับไปกันครับจากที่พาเพื่อนๆ ไปเดินดูภายนอกของตัวรถของคันนี้นะครับรวมถึงภายในของคันนี้ บอกได้เลยว่ามันเป็นมอเตอร์โฮมในฝันของหลายๆท่านจริงๆรวมถึงผมด้วย ฝันเฟื่องไว้ว่า เราน่าจะได้ครอบครองมันสักคัน อีกกี่ปีก็ไม่รู้ทำงานเก็บตังค์ไปเรื่อยๆเดี๋ยวน่าจะมีโอกาสนะฮะได้มีใช้กับเขาบ้างนะครับ ของผมเองนะครับก็ท้ายคลิปเนี่ยก็จะเป็นการโฆษณางานตัวเองนิดนึงนะครับของผมเองนะครับบริษัทโทนี่บ็อกซ์จำกัดนะครับหรือภายใต้ แบรนด์ที่เราสร้างขึ้นก็คือโทนี่บ็อกซ์ RV Power นะครับเป็นบริษัทผู้ให้บริการระบบไฟฟ้ารถมอเตอร์โฮมรถแคมเปอร์ทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นรถปิกอัพรถตู้รถ truck รถ หลายสเกลทุกๆสเกลเลยระบบไฟที่เราจะ set up ให้นั้นนะครับเราจะดีไซน์ออกแบบให้ลงตัวกับ การใช้งานของรถคันนั้นๆเป็นหลักนะครับแล้วก็ ดีไซน์เป็นสไตล์ บิวให้ลงกับตัวรถนะฮะระบบพลังงานของช่างโทนเองเนี่ย ตอนนี้ก็มีทั้งแบบเป็น power box ก็มีสำเร็จรูปไว้ให้ เพื่อนๆที่อยากจะ สรรสร้างทำรถ ด้วยตัวเองก็ซื้อ power box ของช่างโทนเข้าไป วางระบบไปติดตั้งเอาเองได้นะแต่สำหรับท่านใดที่ อยากจะได้ความสมบูรณ์แบบจริงๆก็ ขับรถเข้ามานะครับหาช่างโทนที่อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีก็มาปรึกษากันว่ารถแบบนี้เราควรจะใช้ทำอะไรยังไงบ้างต้องการใช้งานประมาณนั้นนี้อะไรประมาณนี้ช่างโทนก็จะให้คำแนะนำไปนะครับ และปัจจุบันนะครับฝากบอกเพื่อนๆทุกๆท่านว่า อย่างแรกนะครับหลายๆท่านสงสัยว่าเฮ้ยคิวนานแน่เลยว่ามาหาอู่ช่างโทนเพราะว่าหลายๆคนที่ผมได้ยินได้ฟังมาบอกว่าอู่ช่างโทนนี่ดังระดับประเทศเขาก็ว่ากันไป แต่ว่าจริงๆไม่ขนาดนั้นครับเราก็ไม่ได้โด่งดังอะไรมากมายแต่เราทำงานให้ลูกค้าด้วยใจจริงๆทำแบบเต็มที่เท่าที่เราจะทำได้ก็ค่อยๆสร้างฐานลูกค้าไปเรื่อยๆจำนวนมากไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องกังวลในส่วนของคิวการทำ บอกอย่างนี้ครับงานของช่างโทนเนี่ยเมื่อก่อน อัดมาแน่นแล้วออกช้าแต่ปัจจุบันผมมีช่าง ถึง5ท่าน นะครับ5ท่านเนี่ยใน1สัปดาห์ผมสามารถ จัดการรถให้ลูกค้าได้อย่างน้อยๆ 4-5 คันต่อ1สัปดาห์ เดือนเดือนหนึ่งก็สามารถให้บริการรถลูกค้าได้ไม่ต่ำกว่า20คัน เพราะฉะนั้นนะครับปัจจุบันคิวถ้าเพื่อนๆสนใจจะมาทำจริงๆติดต่อมาทางไลน์โทรศัพท์นะครับ 0863997385 เบอร์นี้ทั้งโทรและไลน์เนี่ย ขอไปเสนอราคากันได้ก่อนแล้วผมประเมินราคาให้ส่งราคาไปให้การจองคิวนะครับมัดจำ 50% ครึ่งหนึ่งของมูลค่างานหลังจากนั้นไม่เกิน30วันครับเพื่อนๆท่านจะได้คิวที่จะทำรถ สมมุติวันนี้ผมให้ราคาคุณคุณโอเคโอนไหมผมครึ่งหนึ่ง นับไปเลยครับไม่เกิน30วันโดยเฉลี่ยปกติจะอยู่ประมาณ 15-20 วันจะได้คิว นะครับสมมติตอนนี้ปุ๊บประมาณวันที่15นะครับเดือน ที่จะถึงเดือนข้างหน้าที่จะถึงประมาณ15พฤศจิกายนคุณก็จะได้คิวแล้ว พอถึงคิวคุณก็ส่งรถเข้ามานะครับที่บริษัทของช่างโทนนะครับเราก็จะเริ่ม set up ให้คุณใน1คันนะครับปัจจุบันเนี่ยด้วย ลักษณะงานมันมีหลากหลายรูปแบบเร็วที่สุดก็คือรอรับได้เลยก็มีนะครับเป็นงาน set up เล็กๆน้อยๆงานแก้ไขเพิ่มเติมจากการที่ลูกค้าไปทำมาแล้วอาจจะยังไม่สมบูรณ์แบบอาจจะ เพิ่มเติมนิดหน่อยอะไรอย่างนี้ก็เข้าเช้าเย็นกลับได้ กับ การที่เรา set up เต็มรูปแบบใช้เวลา 1-2 สัปดาห์เสร็จนะก็คือประมาณ 7-15 วันโดยประมาณรถก็จะเสร็จเพื่อนๆก็จะได้รถของเพื่อนๆไปใช้งาน camper ต่อได้เลยนะครับคิว ไวนะครับ ปริมาณรถที่เรา set up ออกไปเยอะจริงครับแต่ว่าไม่ช้าคิวไม่ช้าคิวไวครับเดี๋ยวนี้คิวไวคุณไปจองงานเฟอร์นิเจอร์ที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยคุณอาจจะนู่นปีหน้าได้นะแต่มางานระบบไฟช่างโทนโทรลิงกลางวันนี้คุยกันจบปุ๊บปั๊บวางตังมัดจำเสร็จปุ๊บอีก 15-20 วันเอารถเข้ามาเลย แล้ว เอารถมาเสร็จปุ๊บอีก 10-20 วันไม่เกินนะครับ 10-15 วันมารับรถกลับไปได้เลยนะครับก็เอาไปใช้งานนะครับได้ ตามที่ต้องการนะครับ ส่วนราคาก่อนหน้านู้นต้องบอกเลยว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยด้วยราคา แบตเตอรี่ปีที่แล้วสูงมาก ก่อนที่รถไฟฟ้าจะมาเข้ามาตี ในเมืองไทยแบบกระเจิงเหมือนปัจจุบันนะครับปัจจุบันนี้ราคาแบตเตอรี่ลดลงจากปีที่แล้วเยอะมากๆนะครับด้วยมันผลิตเยอะเกินไปนะครับเมืองจีนเนี่ยอะไรขายดีมันก็ผลิตซะเต็มที่นะตอนนี้มันกลายเป็น oversupply ราคามันก็เลยร่วงนะครับผลิตจนล้นตลาดราคาแบตเตอรี่ก็ลดลงเยอะพอสมควร จากปีที่แล้วระบบไฟฟ้าของช่างโทนต้องมีเงิน 8-9 หมื่นขึ้นไปประมาณ 90,000 ถึงจะได้ระบบที่สมบูรณ์แบบปัจจุบันครับ start up ตั้งแต่ 50,000 นะ60,000 70,000 80,000นะครับแต่แบบตัวสเกลใหญ่ใหญ่ๆเลยก็ยังแสน up นะครับเพราะว่าใช้แบตเตอรี่เยอะ ประมาณ15กิโลวัตต์อาวนี่ก็แสนหน่อยๆแต่ว่าในพวก camper truck camper van ต่างๆก็ใช้อยู่แค่ประมาณ 8-9 กิโลวัตต์อาวเนี่ย งบประมาณก็อยู่ประมาณ 7-8 หมื่นนะครับก็จะถูกกว่าปีที่แล้วมาหมื่นกว่าบาทเกือบเกือบ 20,000นะสำหรับ Full Option นะเพราะนั้นก็ฝากเพื่อนๆไว้ครับ จากเดิมที่ราคาระบบมันอาจจะสูงตามอุปกรณ์แบตเตอรี่อะไรต่างๆแต่ปัจจุบันเนี่ยราคาแบตเตอรี่มันลดลงนะช่างโทนก็มีการปรับราคาลงให้นะเราก็ไม่ได้เอาเปรียบลูกค้า แต่เราจะลดราคาเฉพาะในส่วนแบตเตอรี่แต่อุปกรณ์อื่นๆเราก็ยังคัดเกรดอุปกรณ์เหมือนเดิมนะครับยังเป็น High Performance เหมือนเดิมนะครับแล้วเราก็รับประกัน1ปีเต็มๆจากวันที่ท่านจ่ายเงิน งวดสุดท้ายแล้วรับรถกลับไป1ปีครับ ประกันแบบไม่มีเงื่อนไขใดๆ1ปีคุณใช้อะไรพังเราเปลี่ยนอันนั้น ประกันของเราไม่งอแงเพราะฉะนั้นเราจึงขอแจ้งเพื่อนๆว่า นะช่างโทน ไม่ค่อย ลดราคานะครับ ไม่เคยได้ลดราคาแต่ให้บริการหลังการขายที่เต็มที่นะครับมันมีสายเข้ามาผมกดปิดสายก่อนสักครู่ การรับประกันหลังการขายของช่างโทนสุดติ่งจริงๆนะอยากถามอยากรู้เจอรถที่วิ่งอยู่ในท้องถนน ติดสติกเกอร์ Tony Box RV Power ลองไปถามกันดูว่า ช่างโทนบริการถึงใจขนาดไหนรวมถึงนะครับ ด้วยความที่ปัจจุบันนี้ฐานลูกค้าเราค่อนข้างเยอะมากนะครับเราทุกๆการมีกิจกรรมอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทยที่ช่างโทนเข้าไป support ด้วยเนี่ยผมก็จะมี สิทธิพิเศษให้กับสมาชิกนะครับเพื่อนๆลูกค้า Tony Box RV Power นะฮะ บางงานก็ มีบัตรฟรีให้บางงานก็บัตรลดครึ่งราคาอะไรอย่างนี้ครับ สนใจอยากได้บริการดีๆแบบนี้มาเป็นลูกค้าของช่างโทนครับลองเป็นครอบครัวโทนี่บ็อกด้วยกันแล้วเราก็จะ ใช้ชีวิตอย่างสนุกสนานในกิจกรรม outdoor ในการ camper ของเรา ต่อๆไปฝากไว้ครับงานช่างโทนนะครับบริษัทโทนี่บ็อกจำกัดนะครับ อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีอยากรู้ว่า ร้านตั้งอยู่ตรงไหนบริษัทตั้งอยู่ตรงไหน search ใน Google Map ครับพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับพิมพ์ว่า Tony Box RV Power ตามป้ายนี้นะครับแล้วท่านจะเจอพิกัด ของบริษัทผมนะครับแล้วก็ เจอปัญหาเรื่องระบบไฟทำอะไรมาจากไหนแล้วไม่ค่อยสมบูรณ์แบบใช้งานได้ไม่ดีพออะไรยังไงแวะเวียนเข้ามาปรึกษา กันได้นะครับตรงไหนที่แก้ไขปรับปรุงได้เล็กๆน้อยๆก็เสียเงินน้อยหน่อยอันไหนที่แบบมันไม่โอเคเลยจะต้องเซตใหม่ก็เสียเงินเยอะหน่อยนะครับประมาณนี้ฝากไว้ครับเพื่อนๆครับช่างโทนนะครับบริษัทโทนี่บ็อกจำกัด 0863997385 เบอร์นี้ทั้งโทรทั้งไลน์นะครับรวมถึง Facebook Fanpage ของผมนะโทนี่บ็อก RV Power ไม่มีแอดมินผมตอบคนเดียวอาจจะตอบช้าถ้าตอบช้า add ไลน์มาเลยครับ 0863997385 คุยกับช่างโทนโดยตรงทางไลน์จะไวกว่า คลิปนี้นะครับน่าจะยาวเกินไปแล้วใครจะมานั่งฟังผมบ่นนักหนา <laughs> ไว้เจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวเป็นคันไหนอะไรยังไงค่อยติดตามชมอีกทีสำหรับคลิปนี้ช่างโทนขอบพระคุณทุกๆท่านอย่างมากนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับของ Channel สุรพรชัยรื่นราตรี Channel นี้นะครับไว้เจอกัน EP หน้าเป็นคันไหนอะไรยังไงเดี๋ยวว่ากันอีกทีสำหรับคลิปนี้ช่างโทนขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้านะครับ